เจริญธรรมมายังพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ เราก็ได้ฟังธรรมทุกวัน แต่วันไหนไม่ได้ทำเราก็ทำที่เองที่บ้านนะ เพราะว่าธรรมคือว่าการประพฤติปฏิบัติธรรม เราต้องเป็นผู้ที่มีสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น จริงจังและมั่นคงต่อธรรม การกระทำทางกาย ทางวาจา ทางใจเนี่ย สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น จริงจังและมั่นคงต่อคำอธิษฐาน แล้วก็สวดทุกวัน ถึงเราอยู่คนเดียวก็ต้องสวด เพราะคนเรามันต้องเป็นผู้นำตัวเอง เป็นผู้นำผู้อื่น ถ้าเราเป็นผู้นำผู้อื่นแล้วต้องมีธรรม ธรรมในการประพฤติปฏิบัติ ในการให้ทาน รักษาศีล ถือเนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขาเนี่ย พระอาจารย์ก็ไปก็วันพระก็นับพุทธัง 108 ธัมมัง 108 ทุกวันพระ เราก็ไม่ขาด อย่างน้อยเราก็จะได้สวดมนต์ไปด้วย สวดพุทธัง 108 ธัมมัง 108 ไปด้วย นับประคำของใครก็มีอยู่แล้ว นับที่บ้านก็ได้ บางทีเราก็ต้องทำเอง ไม่ต้องรอให้ครูบาอาจารย์พาทำก็ได้ เพราะสิ่งบางอย่าง สิ่งที่แน่คือความไม่แน่นอน ไม่แน่นอน เพราะว่าคนเราก็อยู่เจอเพื่อจากพบเพื่อพรากธรรมดา เป็นปกติ เห็นกฎอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เห็นทุกขังก็ความเป็นทุกข์ทนได้ยาก อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา เป็นพร้อมเจอพร้อมจากพร้อมพบเพิ่มพร้อมพราก แต่สะพรากสังขารร่างกายไป ไม่ว่าไปในที่ไหนเราก็ต้องมีธรรมะในจิตใจเนี่ย ความเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ที่ตอนที่เราอยู่ก็ต้องหมั่นมาทำ หมั่นมาสวดมนต์ หมั่นมาแผ่เมตตาโมทนาบุญ สำคัญ ต้องทำทุกวัน ทุกวัน ถ้าเราไม่ทำแล้วไม่มีใครทำ หรือว่าเราก็ต้องทำเอง เหมือนเราก็ทานข้าวต้องอิ่มเอง เราตั้งสัจจะอธิษฐาน สัจจะคือว่าความจริง อธิษฐานคือความมั่น เราก็จะเป็นผู้ที่เป็นผู้นำ รู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักบุคคล ประชุมชน ผู้ชุมชนเขาทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น ชุมชนของเราสวดมนต์ก็ต้องสวดมนต์ประจำ อยู่ที่บ้านก็สวดมนต์ เวลา 2 ทุ่มครึ่งก็สวดมนต์ ไม่ทิ้งไม่ขาด พระอาจารย์ก็ไม่ค่อยขาด ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆ ขณะเราอยู่ในพุทธมนต์เนี่ย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อยู่ในกาย ในวาจา ในจิตใจแล้ว ถ้าเราอยู่แล้วก็เป็นผู้ที่ตั้งมั่น มีพุทธเจ้า ถึงนอนไม่หลับก็สวดพุทโธจนหลับ ธัมโมจนหลับ สังโฆจนหลับไปนะ เพราะคนเรามันก็ต้องพึ่งพาผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่สูงกว่าอยู่ดีนะ เพราะจิตใจนี้ถ้าเรามันอยู่ในราคะโทสะมันก็กอดกันจมไป จมไปในราคะในสิ่งต่างๆ มันก็ เสียเวลา เสียเวลาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ได้เจอพุทธศาสนา พุทธเจ้าท่านถึงบอกว่ากิจโชมนุษย์ปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก ถึงว่าเรามีอายุป่านนี้แล้ว อายุ มีโรคมีภัยมากกว่านี้แล้ว ถือว่ามีบุญ มีบุญ มีกุศล มีบารมีพอใจ ภูมิใจสิ่งที่มียินดีในสิ่งที่ได้ ได้พบครูบาอาจารย์ ได้สวดมนต์ ได้แผ่เมตตา ได้โมทนาบุญ ได้รู้จักหลักการประพฤติปฏิบัติ หลักในการรู้จักรู้จักรูปจักนาม หลักศีล รู้จักธรรม รู้จักกรรมฐาน ฐานที่ตั้งของมันเราคือ นี่นะกรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานคือจิต คนเราไม่มีใครแล้วจะอยู่ด้วยกันตลอด ต่างคนต่าง อยู่ด้วยกันเพื่อจะสร้างคุณงามความดี สร้างบุญ สร้างกุศล สร้างศรัทธาให้เราเกิดขึ้น ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เพราะอดีตการมาส่งผลให้เรามาปัจจุบันนี้ ปัจจุบันทำผลให้อนาคตมันดียิ่งๆขึ้นไป ถึงเราจะเกิดเป็นอะไรเราก็ปรารถนาไปตามที่เราปรารถนา เพราะว่าแต่เราปัจจุบันนี้ก็ภูมิใจว่าเราไม่มีอะไรที่จะได้มากกว่านี้เนี่ย หูไม่หนวกตาไม่บอด รับรู้ได้อ่านออกเขียนได้ ร่างกายก็พอทนอยู่ได้ จะให้สะดวกสบายเหมือนหนุ่มๆแน่นๆก็ไม่ได้ มันมีแต่ทรุดโทรมเสื่อมโทรมหมดสิ้นไปตาม เหตุตามปัจจัย เพราะการกระทำมันก็ ส่งผลในอดีตก็ส่งผลปัจจุบันอยู่แล้ว แต่เราก็ต้องสร้างบุญกุศลบารมีให้เต็มที่ เต็มกำลังใจศรัทธาเนี่ยเป็นพื้นฐานแห่งการสร้างบารมี วิริยะความเพียรต่อเนื่อง สติความระลึกได้ สมาธิความตั้งมั่น ปัญญาคือความรอบรู้นี่ พละห้านี่มันต้องมีเต็มที่เต็มกำลังเต็มใจของผู้สร้างบารมีเนี่ย อยู่คนเดียวก็ทำ อยู่หลายคนก็ทำ ทำใจ ทำจิตใจให้ตั้งมั่นในพระพุทธเจ้า ในพระธรรม ในพระอริยสงฆ์ ถ้าผู้ใด ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า หรือปรารถนาเป็นโพธิญาณ เป็นหน่อพุทธภูมิ มันต้องสร้างเริ่มต้นมีความหนักแน่น เป็นผู้นำตัวเอง เป็นผู้นำผู้อื่น นำในการทำคุณงามความดี นำในการ ประพฤติในการปฏิบัติ ถ้าเรานำแล้วเราก็เป็นผู้ที่อยู่ สูงกว่าเขาอยู่แนวหน้า แนวหน้าก็จะปรารถนาสูงไว้ก่อนมันดีกว่า ถ้าปรารถนาต่ำแล้วมันก็ไม่ได้ เหมือน พุทธเจ้าท่านว่าให้เราปรารถนาสูงไว้ ปรารถนานิพพาน อย่าปรารถนาต่ำแค่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ให้ปรารถนานิพพานสมบัติ หรือว่าพระโพธิสัตว์ท่านว่าให้เราปรารถนา เป็น พระพุทธเจ้า หรือปรารถนาเป็นพระโพธิสัตว์ สัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น สัจจะ สัจจะคือว่าถ้าเราไม่ปรารถนาหม้อใหญ่เราเอาหม้อกลางหม้อเล็กก็ได้ เหมือนเราปรารถนาสูงไว้ก่อนมันก็จะดี มันก็จะเป็นผู้ที่เจริญเมตตาไม่พยาบาท เบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น เป็นผู้ที่อยู่แนวหน้า เพราะเราเห็นความทุกข์ ทุกข์ในสังขารร่างกาย ทุกข์ในเยื่อสสี เราก็รู้ทุกข์สมุทัย เรารู้แล้วรู้จักธรรมะของพุทธเจ้า เราปรารถนาอะไรเราจะเป็นอันนั้นแม้แต่พุทธเจ้า ตอนที่เสวยชาติเป็นสุเมธาดาบสที่เป็นอธิษฐานครั้งแรก ท่านปรารถนาว่าเป็นพุทธเจ้า ท่านก็ได้พยากรณ์นะ ท่านอธิษฐานในใจตั้งหลายกัป เอ่ยวาจาอีกหลายกัป ท่านก็ได้พยากรณ์ว่าเป็นพุทธเจ้าแน่นอน ถ้าท่านถอนอธิษฐานหรือว่าไม่อยากเป็นพุทธเจ้า ท่านเจอพุทธเจ้าท่านก็เป็นพระอรหันต์เลย คือว่าบ่มีท่านเลยสองอสงไขยไปสาม สามสี่แล้วจะเข้าสี่แล้ว แต่ยังไม่ถึงสี่ แต่ท่านมากกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านะ แต่เข้าถึงความเป็นพระพุทธเจ้าต่อไปในอนาคต เหมือนพุทธเจ้าเรา สุเมธาดาบสที่ท่านอธิษฐานตอนที่พระพุทธเจ้า ท่านมาเดินผ่านอธิษฐานเป็นของพุทธเจ้านางชนบทกัลยาณีอายุ 16 ปีก็อธิษฐานตามเป็นบาทบริกา ตามท่านเพื่อจะเป็นผู้ที่สร้างบุญมีร่วมกัน ถ้าไม่มีผู้หญิงมันก็ไม่มี มันก็ไม่ได้ สร้างบารมีเต็มที่เต็มกำลัง ขอเป็นบาทบริจาค ขอเป็นเท้าเดินไปด้วยกันสองข้าง ข้างซ้ายข้างขวาก็เดินไปด้วยกัน ถ้าไม่มีผู้หญิงไม่ผู้ชายการสร้างบารมีมันก็ไม่มี ถ้าไม่มีลูกไม่มีหลานมันก็สร้างบารมีไม่เต็ม ถ้าไม่มีพรรคพวกหมู่เพื่อนหมู่เพื่อนพ้องมันก็ไปไม่ได้เหมือนกัน การเป็นพุทธเจ้ามันต้องมีบริวาร ต้องมีกลุ่มชนจำนวนมาก แต่ว่ากลุ่มชนพวกนี้ก็ขอตามติดตามไป แต่ถ้าเราตามไปไม่ได้สุดเราก็เบื่อแล้วไม่อยากไปตามพุทธเจ้าองค์นี้แล้วก็ถอนอธิษฐาน ขอเพียงพระปัจเจกก็ได้ หรือว่าเป็นแค่สาวกภูมิก็ไป พร้อมไปเหมือนที่สูงแล้วมันก็จะเห็นที่ต่ำ เราเบื่อหน่ายแล้วไม่อยากติดตามใครละ เราอยากหลุดพ้นเหมือนกันหลวงปู่มั่น ท่านปรารถนาแม้แต่ท่านเจอพระพุทธเจ้าโคดมอยู่ในสมัยพุทธเจ้ายังมีธาตุขันธ์อยู่ ยังมีพระชนชีพอยู่ ท่านก็เจอแต่ท่านเป็นพ่อค้าวานิช ท่านปรารถนาสูงเป็นพุทธเจ้าเหมือนพุทธเจ้าเนี่ย แต่ท่านยังไม่ถอนอธิษฐาน แต่ก็ไม่ได้พุทธพยากรณ์ด้วย ท่านก็ไม่ ไม่ได้ลาไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้ออกบวชก็ว่างั้นแต่ท่านเป็นพ่อค้าวานิชปรารถนาแต่ยังไม่ได้พยากรณ์ พอมาถึง ยุคสมัยเรานี่ที่เราได้เห็นภาพเห็นหลวงปู่มั่น ท่านเกิดในอุบลราชธานีโขงเจียม ท่านบวชอายุ22กดวันพฤหัสบวชอายุ22ท่านก็ปฏิบัติเห็นภพเห็นชาติเจ้าของ เห็นอดีตชาติเจ้าของเคยเกิดเป็นอะไรเคยเกิดเป็นไก่500ชาติเกิดเป็นหมาก็500ชาติติดในกาม มาราคะ ติดในเบื่อหน่าย และท่านก็ไม่ได้พยากรณ์ว่าเป็นพุทธเจ้าองค์ไหนองค์หนึ่ง ท่านก็ ลาพุทธภูมิเอาแค่สาวกภูมิท่านก็ หลุดพ้นไปเลยท่านก็ออกจากพุทธภูมิก็เป็นสาวกภูมิเป็นพระอรหันต์ บารมีท่านเกือบเต็ม3แล้วแต่ยังไม่เต็มเต็มแค่2กว่า2กว่าท่านก็ลาพุทธภูมิเอาแค่สาวกภูมิหมด แต่หลวงปู่เสาก็เหมือนกัน หลวงปู่เสาท่านก็ ปรารถนาพระปัจเจกภูมิท่านจิตใจไม่โลดโผนไม่อาถรรพ์เหมือนหลวงปู่มั่น ท่านปรารถนาพระปัจเจกภูมิท่านก็มีความสงบระงับ แต่จิตใจนี่ไม่กว้างขวางบริวารลูกศิษย์ก็ไม่เยอะเหมือนหลวงปู่มั่น ท่านก็มีความนิ่งความสงบอย่างเดียว แต่ท่านก็ลา พระปัจเจกภูมิ เป็นสาวกภูมิ เป็นสาวกภูมิไปท่านกราบพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ไม่ลุกขึ้นมาเลย ท่านก็มรณภาพที่ขณะที่กราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะพระอรหันต์พระอริยเจ้าทั้งหลาย แต่วันนี้ก็มีพระที่โคราช หลวงปู่ใหญ่ อายุ97พรรษา70กว่านะท่านก็60กว่า มรณภาพ ไปแล้วอายุ97หลวงปู่ใหญ่ที่ โคราช ครูบาอาจารย์ก็ล่วงโรยไปทุกวันทุกวัน เรายังมีอะไรอยู่หรือว่าเรายังประมาทอยู่หรือเปล่า ต้องพิจารณาตัวเองหรือว่าต้อง ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งสัจจะอธิษฐาน ถ้าเราไม่ตั้งสัจจะอธิษฐานเราก็ เหินห่างไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็หมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็เกินกินชีวิตไม่รู้เราจะตายจากกันวันไหนนะ แต่เราก็ต้องพยายามทำเรื่อยๆทุกวันทุกวัน เพราะความเพียรเนี่ยเพียรทำเพียรสร้างเพียรบำเพ็ญไปเรื่อยๆเพราะว่าพื้นฐานเราก็มีนะการได้ยินได้ฟังมากแต่เราจะมีศรัทธาน้อยศรัทธากล้า ศรัทธาเป็นขนาดไหนก็ต้องเพียรแต่ละคนแต่ละท่าน ต้องรู้ด้วยตัวเองถ้าเรารู้ตัวเองว่าเรามี ศรัทธาในพระพุทธเจ้าขนาดไหนพระธรรมขนาดไหน พระสงฆ์ขนาดไหนมีศีลสมาธิเต็มพร้อมจะสละโลกได้ไหม พร้อมที่จะ หมดกิเลสในชาตินี้หรือว่าถ้าไม่หมดก็ต้องเพียร กระทำเพียรบำเพ็ญ เพียรภาวนาประพฤติปฏิบัตินะ บุญกิริยาวัตถุสาม ทานศีล ภาวนา บุญกิริยาวัตถุสาม อย่าทิ้งอย่าขาด ญาติโยมก็ให้ทานไม่ขาด ให้ทานข้าวปลาอาหาร ให้ทานวัตถุสิ่งของ วันนี้ก็วันโกน พรุ่งนี้ก็วันพระ 8 ค่ำ ก็มีโอกาสก็ได้มาให้ทานในวัดก็ได้ มาฟังเทศน์ฟังธรรมกัน เพราะวันพระเราก็ไม่ขาด วันโกนอย่าละ วันพระอย่าขาดละศีลละธรรม วันพระอย่าขาดการประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าวันพระวันโกนมันก็มีวันสองวัน วันแดดออกกับวันแดดออก วันฝนตกกับวันฝนไม่ตกนะ เพราะคนเรามันก็กลืนกินชีวิตไป 7 วันมันก็หมุนเวียนไป กลืนกินชีวิตคนเราไปสู่ เข้าพรรษาก็ออกพรรษา เดี๋ยวก็เข้าพรรษาใหม่อีก เข้าพรรษาใหม่ไม่รู้จะอยู่ที่นี่หรือว่าจะไปที่อื่นยังไม่รู้ เพราะอนาคตอะไรก็สิ่งที่แน่คือความไม่แน่ แต่ให้อยู่ไปวันๆ อยู่ไปเพื่อจะสร้างบุญญาบารมี เราก็ไม่เคยปรารถนามาอยู่จุดนี้ แต่มันก็มีเหตุ มีปัจจัย มีความที่ครูบาอาจารย์ให้มา หรือว่าโยมนิมนต์มา นิมนต์มาก็นิมนต์ไปได้ ครูบาให้มา ครูบาอาจารย์ให้ไปก็พร้อมไปพร้อมจาก เพราะอะไรสิ่งที่แน่คือความไม่แน่นอน เพราะคนเรามันไม่มีอะไรที่เพอร์เฟกต์คนเรา แต่พระอริยเจ้านั่นนะท่านพร้อมหมดแล้ว ท่านรู้ว่าอนาคตเป็นยังไงยังไง ท่านมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาตลอด แต่เรานี่มันยังไม่เมตตายังไม่เต็มที่ กรุณาก็ไม่เต็มที่ มุทิตาก็ยังไม่ที่ อุเบกขาก็ยังไม่เต็มที่ แต่เราก็ต้องบำเพ็ญ ต้องบำเพ็ญต้องสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป เมื่อใดเรายังรู้ว่าเรายังมีสิ่งที่แก้ สิ่งที่ประพฤติปฏิบัติ สิ่งที่ต้องควรละควรบำเพ็ญก็ต้องบำเพ็ญไป สิ่งไหนควรละก็ละไป สิ่งไหนควรบำเพ็ญก็บำเพ็ญไปเรื่อยๆ เพราะคนเราไม่มีใครแล้วที่เราจะดีพร้อม จะดีพร้อมทุกอย่าง บางทีเดี๋ยวพร้อมทุกอย่างก็หลงตัวเองอีก เอาไปมาหลงตัวเอง มีทิฏฐิมานะ มีอัตตาตัวตน มองเห็นผู้อื่นต่ำไปหมดไง แต่คนเราจะไปมองคนอย่างคน บางทีคนที่เราว่าเขาต่ำนะ บางทีอาจจะเป็นคนที่สูงกว่าเราก็ได้ เพราะมันสิ่งไม่ยังไม่แน่นะ สิ่งที่แน่คือความไม่แน่ คนโบราณเขาถึงว่าคนล้มอย่าข้าม คนล้มอย่าข้าม แต่ไม้ล้มข้ามได้ แต่คนล้มนะห้ามข้าม ถ้าข้ามแล้วก็ทำให้อาจจะสูงกว่าเราก็ได้ เพราะคนเราประมาทกันไม่ได้ พุทธเจ้าท่านเลยบอกว่าอย่าประมาทในสี่อย่าง หนึ่ง อย่าประมาทพระภิกษุผู้บวชใหม่ สอง ไม่ประมาทในงูพิษ สาม ไม่ประมาทในกษัตริย์แม้แต่เป็นเด็กที่สถานะเป็นกษัตริย์แล้ว สามารถมีพระราชอำนาจที่จะตัดสินประหารใครก็ได้ ฆ่าใครก็ได้ ถ้าเราไปลูบหัวกษัตริย์แม้แต่เป็นเด็กนี่ก็โดนตัดหัวได้ แต่อย่าประมาทในกรรมการกระทำ เป็นเบกาศประมาทในงูพิษ แม้แต่งูพิษมีตัวเล็กๆมันก็สามารถฉกกัดใครก็ตายก็ได้ ช้างตัวใหญ่ๆโดนงู จงอางงูพิษกัดก็ตายได้ นั่นคนเราอย่าประมาท อย่าประมาทในวันเวลาอย่าประมาทในคน คนเรามีทั้งดีทั้งไม่ดี ถ้าเรา ไม่ประมาทตัวเองไม่ประมาทผู้อื่นเรามีสติคอย ประคับประคองตัวเองให้อยู่ในศีลในธรรมในกรรมธรรมในการประพฤติ ในการปฏิบัติในการภาวนาการดูกายดูเวทนาดูจิต ดูธรรมเราก็จะเป็นผู้ที่สูงสูงด้วยศีลสมาธิปัญญาสูงด้วย เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันเต็มพร้อมไปเรื่อยๆตามขั้นตามภูมิที่เราจะได้ ประพฤติปฏิบัติ เพราะคนเรามันก็ต้องมี การพัฒนาไปทางดี ไม่ใช่พัฒนาไปทางต่ำแต่ว่าร่างกายมันไม่ได้เสื่อมโทรม ไปตามเหตุตามปัจจัยสังขารร่างกายเนี่ย ไม่มีอะไรที่มันจะเจริญสวยหรูงอกงามมีแต่ความทุกข์ของพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสบอกว่าทุกข์สมุทัย ทุกข์กำหนดรู้สมุทัยและควรละ ทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพื่อหลง แต่บางคนก็หลงในทุกข์ในสังขารร่างกาย หลงปนเปื้อหลงเสพคุ้นในร่างกายที่สวยสดงดงาม หลงในกามราคะในโทสะโมหะมันก็กอดกันจม กอดกันจมไปสู่อบาย ก็หลงในราคะนะ แล้วพระพุทธเจ้าอย่ากอดหลงในทุกข์อย่าหลงในเพลิดเพลินในกองทุกข์ในสังขาร เนี่ยเราเห็นทุกข์จริงๆเห็นแจ้งจริงๆแล้วก็พบทางนิพพาน เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนก็พบทางนิพพานเนี่ย เห็นความเป็นอนัตตาไม่ว่าดีว่าฝ่ายไม่ดี ไม่ว่าสุขว่าทุกข์ ว่าเฉยๆมันก็ไม่มีอะไรเห็นความเป็นอนัตตามันก็ใกล้ใกล้พระนิพพาน เนี่ยเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นพระสามอย่าง ไม่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งที่แน่คือความไม่แน่ สิ่งที่อยู่ อาจจะพรุ่งนี้อาจไม่อยู่ต้นไม้ที่ว่าเราว่าอาจจะโตบางทีมันอาจจะตายก็ได้ เหมือนเราปลูกต้นไม้นี่ตายมั่ง โตมั่ง ทรงๆอยู่มั่งก็ตามเหตุตามปัจจัยเพราะต้นไม้กว่าจะโตได้มันก็ต้อง อยู่ที่สายพันธุ์ ถ้าสายพันธุ์ที่ดีมันก็ค่อยโตไปเรื่อยแต่โตแบบมั่นคงโตแบบมั่นคงโตไปทีหน่อยละหน่อย ถึงมีอะไรมันก็ยังโตได้ไม่ถูกแสงแดดมันก็โตได้โตแบบมั่นคง โตแบบเพื่อจะเป็นหน่อพุทธภูมิมันก็ค่อยโตไปเรื่อยๆโตไปในการสร้างบุญญาบารมีบุญสิบนั่นนะ ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐาน ถือว่ามี10กำลัง10ก็20 30ไปตามกำลัง เพราะคนเรามันต้องบำเพ็ญถึงจุดสูงสุด ถ้าเราเห็นทุกข์เห็นสมุทัยแล้วก็เห็นมรรค มรรคคือทางเดินมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูกต้อง ความดำริออกจากกาม พยาบาทเบียดเบียนตัวเองเบียดเบียนผู้อื่น อันนี้เป็นความดำริตัวปัญญาโดยตรง ตัวปัญญาทำให้ปัญญาเราแจ้งสว่างเห็นว่า บ่มีสิทธิ์สำคัญจำเป็นที่เราต้องทำต้องประพฤติปฏิบัติธรรมทุกวัน ไม่ว่าไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มีพระนำเราก็ต้องนำตัวเอง นำตัวเองสวดที่บ้านหาที่มุมสงบสัก10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมง ก็ยังดี เพราะคนเรามันก็ ต่างคนต่างอยู่คนละที่เราก็ต้อง ต่างคนต่างทำคนละที่ไม่ต้องรอให้ครูบาอาจารย์ เราก็ต้องเป็นผู้นำตัวเองครับ เราก็ต้องผู้นำเราเป็นคนที่พัฒนาได้ เราไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานต้องมีใครจูงไปนะ แต่เรามารวมกันก็ รวมเฉพาะในพรรษานอกพรรษาเราก็ แยกกันอยู่อยู่คนบ้านก็ป้องกันยุงมากัดด้วยแมลงก็เยอะ ต้องปัดกวาดแมลงที่มาตอมไฟอีกวุ่นวาย วุ่นวายมันก็เสียไฟค่าน้ำค่าไฟพัดลมอีก แต่เราอยู่ที่บ้านไม่ต้องเสียอะไรเสียเฉพาะเราที่ใช้ เราก็อยู่สบายมีอินเทอร์เน็ตมีอะไรเราก็ทำของเรา ทำหน้าที่ของเราถึงเวลา2 ทุ่มเวลาทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่มเราก็ทำก่อนหลับก่อนนอนก็ทำ สักครั้งสวดมนต์ภาวนา พิจารณาหรือว่าฟัง YouTube อะไรที่เรา ทำเป็นประโยชน์เป็นสาระเป็นแก่นสารเนี่ยต้องทำ ถ้าเราไม่ทำก็ เป็นผู้ที่ยังห่างไกล ยังห่างไกลจากศีลสมาธิปัญญา นี่นะ ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาเป็นพื้นฐานแล้วก็จะเป็นผู้ที่ ไม่ประมาท ประมาทในวันเวลาไม่ประมาทในความไม่มีโรคไม่ประมาทในการที่เราอยู่ทุกวันเนี่ยอยู่ในความทุกข์ การแสวงหาการดิ้นรนก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง หากินหาบริโภคกัน มีแต่ของเน่าของเหม็นร่างกาย มีแต่อสุภะ มีอทุสุพังมีแต่ของน่าเบื่อหน่าย แต่ทุกวันนี้มันกินเพราะความหิวความทะเยอทะยานความ บังคับของร่างกายมันต้องบริโภคดื่มน้ำ กินอาหารกินธาตุดินน้ำลมไฟ กินมาไม่รู้เท่าไหร่นะมันก็ยังไม่เบื่อนะคน ยังไม่เบื่อยังไม่เห็นความทุกข์ เหมือนไส้เดือนเนี่ยมันกินดึกขี้ดินอยู่มันก็กลัวดินจะหมดมันก็ขี้อย่างข้างบน เหมือนไส้เดือน เหมือนปลามันอยู่ในน้ำมันอยู่ในน้ำก็ไม่เห็นน้ำ นกบินในอากาศก็ไม่เห็นอากาศไม่เห็น คนเราต้องสูงกว่านั้น สูงกว่าไส้เดือน สูงกว่าปลา สูงกว่านกที่บิน เราเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐ มนุษย์ พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่ากิจโชมนุษย์ปฏิลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก กิจจังนัชชานะชีวิตตังการดำรงอยู่ของสัตว์ลำบาก เราทั้งหลายก็ลำบากขนาดนี้ สัตว์เดรัจฉานลำบากขนาดไหน เป็นอาหารของคน โดนกิน โดนฆ่า โดนทำลายนี่ ทุกลมหายใจขนาดเราหายใจขนาดนี้ก็สัตว์ตายไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่ล้าน ที่มาตายเป็นอาหารของคน ที่เวียนว่ายตายเกิดนี่นับไม่ได้ ทุกทรมานนี่นับไม่ได้นะ ที่เราหายใจเข้าออกทุกวินาทีเนี่ย มันความตายความเจ็บความทุกข์ทรมานนับไม่ได้ เนี่ยเราก็ต้องเห็นว่า กิจจังมัจจานะชีวิตตังการดำรงคงอยู่ของสัตว์นี้ลำบาก เราก็ลำบากขนาดนี้ สัตว์เดรัจฉานลำบากขนาดไหน อบายภูมิทางเบื้องล่าง แต่สวรรค์ก็ยังเพลิดเพลินอยู่ พรหมก็ติดในฌานในสมาธิอยู่ แต่ผู้ที่สบายแล้วถึงความหลุดพ้นแล้วคือพระนิพพาน พระอรหันต์คือไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่ต้องทนทุกข์อยู่อีก แต่เรามนุษย์ไปทั้งต่ำทั้งสูง ทั้งไปออกจาก ไปนิพพานก็ได้ มันอยู่ที่เรา เราบำเพ็ญขนาดไหน เราสร้างมาขนาดไหน ต้องสร้าง ไปเรื่อยๆเนี่ย พอพุทธเจ้าท่านกิจจังนัชชานะชีวิตตังดำรงอยู่ของสัตว์ เป็นสิ่งที่ยาก กิจจังธรรมสวนังการได้ฟังพระสัทธรรม ก็เป็นสิ่งที่ยาก เทศธรรมแล้วจะมีคนมาฟังก็ยาก เพราะว่ามีน้อย แต่ดีก็ยังไม่มี มีน้อยดีก็ไม่มี มีใน YouTube จะมาฟังกี่คน จะมาสนใจกี่คน จะมาสนใจมาพฤติปฏิบัติกี่คน รอให้ครูบาอาจารย์มรณภาพหรือว่าพออาจารย์เหลือแต่ไปมันไม่ได้อะไร ไม่ได้เหมือนของที่มันยังไม่สด มันแค่แช่แข็งไว้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่ถ้าเราอยู่ปัจจุบันนี้เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีศาสนวัตถุศาสนวิธีศาสนธรรมศาสนบุคคลแล้วก็ ถือว่าโชคดี ไปอยู่ต่างประเทศผู้หญิงบางคนไปอยู่ต่างประเทศ 30-40 ปีไม่เจอพระเลย เวลาเห็นพระสงฆ์นี่ร้องไห้ดีใจได้ทำบุญทำทาน ได้เห็นร้องไห้สะอึกสะอื้นนะ เนี่ยคนพุทธคนไทยที่ว่าไปอยู่ต่างประเทศ แต่เรานี่อยู่ประเทศไทยก็ยังมัวประมาท ยังมัวเพลิดเพลินในกลุ่มก้อนในเพลิดเพลินในการกินการอยู่ในการสวนเสเฮฮาอยู่มันก็เสียเวลา ใกล้เกลือกินด่าง ฉะนั้น เราเป็นผู้ที่อยู่ในประเทศที่เหมาะควร พุทธเจ้าว่าประเทศที่เหมาะควรประเทศที่มีพุทธศาสนาที่ตั้งมั่น ฉะนั้นอย่าประมาท เพราะพระสัทธรรมนี้หายากผู้จะตรับรับฟังผู้จะพูดปฏิบัติธรรมผู้จะเทศธรรมให้เราฟังนี่ก็หายาก อีกหน่อยก็จะหมดไปเรื่อยๆคนที่จะทำให้ดูอยู่ให้เห็น ก็ไม่ค่อยมีนะ แต่เราก็ไม่ประมาท ไม่ประมาท แต่เทศน์คนอื่นก็เหมือนเทศน์เจ้าของ พูดให้คนอื่นก็เหมือนพูดให้เจ้าของรู้ เพราะการได้ฟังพระสัทธรรมเป็นสิ่งที่ยาก เพราะพระธรรมพุทธเจ้าท่านก็ตรัสมา 2,500 กว่าปีแล้ว มันก็ยังศักดิ์สิทธิ์เสมอ ใครทำดีก็ไม่จำกัดกาลเวลา ใครปฏิบัติดีก็อากาลิโก ไม่จำกัดกาลเวลา ใครทำดีคือว่าดี ใครทำไม่ดีคือไม่ดีนะ พระธรรม พระวินัย เป็นคำสั่งสอนพุทธเจ้าที่ท่านปลูกฝังมา ในการเกิดของพุทธเจ้า กิจโชมนุษย์ กิจโชพุทธามุตปาโด การเกิดของพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยาก กว่าจะได้มาตรัสรู้องค์หนึ่ง ได้ใส่ยายธรรม หรือว่าพระธรรม 84,000 พระธรรม พระธรรมขันธ์มาเผยแพร่นี่ก็ยาก ยากมาก ยากสี่อย่าง ก็จะได้มาพระวินัย 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสูตร พระสุตตันตปิฎก พระสูตรนั้นก็มี 21,000 พระธรรมขันธ์ พระอภิธรรมก็มี 42,000 พระธรรมขันธ์ ก็จะได้มาตรัสรู้ในบอกเราเรื่องรูปเรื่องนามเรื่องอะไรต่างๆ เรื่องวิญญาณ แต่คนยังไม่สนใจเยอะมาก แต่เราก็ถ้าสนใจเราก็บากบั่นขวนขวายเรียนรู้ อันไหนที่มาจากคำสั่งสอนพุทธเจ้า อันไหนเป็นธรรมะ เรื่องจิตเรื่องวิญญาณเราก็ต้องเรียนรู้ประพฤติปฏิบัติ เพราะจิตใจเนี่ยเราต้องตายอยู่แน่นอน จิตใจหรือว่าร่างกายเราต้องแยกกันแน่นอน ก่อนที่เราจะตาย ก่อนที่เราจะจากโลกนี้เราก็เรียนรู้กาย เรียนรู้กาย เรียนรู้วาจา เรียนรู้ใจเนี่ย เรียนรู้รูป เรียนรู้นาม นามเนี่ยมันมีเยอะกว่ารูป รูปมันมีแค่ร่างกายที่มันสิงสถิตอยู่ด้วยเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ แม้แต่สติปัฏฐานสี่มันแค่กายมีอย่างเดียว เวทนา จิต ธรรม อันนี้เรื่องนามธรรมมีสามอย่าง สามอย่าง รูปธรรมมีแค่อย่างเดียว รูปธรรมที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นในสังขารร่างกาย มิน่าถึงพระอภิธรรมท่านถึงมีมาก มากกว่าพระสูตร ก็มากกว่าพระวินัย เพราะว่าพระธรรมเรื่องจิต เรื่องวิญญาณ เรื่องภพ เรื่องชาติ เรื่องเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยนะ หาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามเรียนรู้ศึกษา ไม่ใช่เรียนรู้ศึกษาพระอาจารย์คนเดียว แต่ต้องศึกษาครูบาอาจารย์องค์อื่น ที่ท่านเทศน์ที่ทำให้เรามีความศรัทธาเพิ่มขึ้น อันไหนที่เป็นสาระ เป็นแก่นสารมีประโยชน์ เราก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อย เรียนรู้เพื่อให้เรากายเบาจิตเบา แยกรูปแยกนามได้ แยกบุญแยกบาป หรือว่าเพิ่มศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิไป เพิ่มศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พหุสัจจะ จาคะ ปัญญา อริยทรัพย์เจ็ดประการ เพิ่ม บ่มี 10 ในทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เราต้องสร้างเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ฟังทุกวัน รักษาศีลทุกวัน สมาทานศีลทุกวัน รักษาศีลให้เป็นอิทธิศีล อิทธิสมาธิ อิทธิปัญญาให้ได้ การปฏิบัติของเราก็อยู่ในศีล สมาธิ ปัญญา บวชในออกนอก บวชนอกเข้าใน บวชในเข้ามา คือว่าสมาทานศีลพรหมจรรย์ ถ้าบวชนอกเข้าในทับซ้อนกันไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นพระภายใน การปฏิบัติก็อยู่ที่กายวาจาใจเรานั่นเอง ฉะนั้นก็วันนี้ก็วันศุกร์ก็สวด 21 จบเนาะ ขอโมทนากับญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน โมทนาสาธุ